ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมครับวันนี้มาอยู่ช่วงของข่าว Roblox เช่นเคยนะครับ สัปดาห์นี้ครับก็ตามเคยครับพ่วงอีเวนต์คุณผู้ชม อีเวนต์เยอะครับแต่ว่าข่าววันนี้เนี่ยมีอัปเดต Roblox เรื่องนึงที่หลายคนเนี่ยอาจจะเห็นกันแล้วหรือไม่ก็ยังไม่เห็นนะครับกับ ตัวหน้าต่าง Server ใหม่ที่เปลี่ยนนะคุณผู้ชม แล้วก็อีเวนต์มากมายครับแต่ด้านของ map อย่าง Strongman Simulator Sunsilk แล้วก็ Nikeland นะครับมาสามเจ้าเลยแล้วก็อีกอันนึงที่ผมพลาดไปนั่นคือ Hello Kitty Cafe ที่เมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยไม่ได้พูดนะคุณผู้ชมวันนี้ครับจะมาพูดนะครับกับของฟรีนะคุณผู้ชมที่มาแจก แจกเยอะมากเยอะจนเบื่อเนี่ย พูดตามตรงนะคุณผู้ชมตอนนี้ผมไม่ได้เก็บแล้วขี้เกียจเก็บมากเพราะมันเยอะ นะครับเยอะก็เล่นนานด้วยแต่ว่าของฟรีครับถ้าอยากได้ก็ต้องเล่นนะคุณผู้ชมเนาะสำหรับของฟรีต่างๆนะครับซึ่งวันนี้ครับจะมีข่าวอะไรบ้างเนี่ยแล้วก็ของฟรีบ้างเนี่ย ไปดูดีกว่าครับ มาที่ข่าวแรกวันนี้ก่อนคุณผู้ชมเป็นข่าวเรื่องของหน้าต่าง Server ใหม่ครับถ้าใครจำได้นะครับหน้าต่าง Server เดิมเนี่ยมันจะเป็นแนวนอนแล้วก็ไม่มีการปิดนะครับชื่อไว้บางคนนะครับแล้วก็ตัวหลอดเนี่ยคือไม่มีนะคุณผู้ชมแต่ว่าเวอร์ชั่นใหม่นี้ครับ มีการเพิ่มนะครับตัวหลอดคุณผู้ชมแล้วก็ มีการโชว์ตัวละครบางคนนะครับที่เข้าไปในเกมครับหรือว่าใน Server เนี่ยบางส่วนนะครับประมาณห้าคนหรือว่าหกคน ซึ่งฟีเจอร์นี้ครับเป็นฟีเจอร์ที่ คือหลายคนถามว่าเอ้าทำไมต้องทำแบบนี้อ่ะ เขาบอกว่าทำเพื่อสามารถการ stream snipe ได้คุณผู้ชมหรือว่าพวกที่ตาม Server ไปครับของยูทูบเบอร์ ซึ่งฟีเจอร์เนี้ยจะดีมากอีกทั้งยังสามารถทำให้คนที่ปรับนะครับ ที่ให้เพื่อนจอยไม่ได้เนี่ยหรือว่า no one join เนี่ยมีความเป็นส่วนตัวมากขึ้นโดยที่ว่าเขาเนี่ย ไม่ต้องเจอครับคนที่รู้จักนะครับไปจอยเกมหรือว่าเข้าเกมเพราะตัว Server ครับจะไม่โชว์หน้าของคนที่ตั้งนะครับ เป็น no one นะคุณผู้ชมหรือว่าเป็น private เลยอะเอออันนี้ก็เป็นฟีเจอร์ที่ดีนะคุณผู้ชมสำหรับหลายคนที่เป็นสตรีมเมอร์หรือว่าเป็นยูทูบเบอร์อยากเล่นเกมครับไม่เจอ เอฟ ซี เนี่ยวิธีนี้ดีสุดนะคุณผู้ชมนะสำหรับหลายคนที่เป็นแบบว่ายูทูบเบอร์ต่างๆแต่ว่าฟีเจอร์นี้ก็เรียกได้ว่าเป็นฟีเจอร์ที่ทำให้หลายคนที่เป็น เอฟ ซี เนี่ยหรือว่าบางคนนะครับ รู้สึกหงุดหงิดนะคุณผู้ชมเพราะว่ามันเป็นฟีเจอร์ที่ ทำให้หลายคนนะครับหาเพื่อนเล่นยากมากนะครับถ้าเกิดว่าคนนั้นเนี่ย ไม่ใช่คนดัง มาที่ข่าวเกมกันบ้างคุณผู้ชมว่าอีเวนต์ครับสัปดาห์นี้ครับเรียกได้ว่ามีทั้งหมดเนี่ยสี่อีเวนต์นะคุณผู้ชม อันแรกครับ My Hello Kitty Cafe อันเนี้ยมาตั้งแต่ช่วงเดือนก่อนนะแล้วก็ล่าสุดครับคุณผู้ชม ได้มีการเพิ่มนะครับของฟรีใหม่ เป็นตัวไข่ขี้เกียจนะคุณผู้ชมอันนี้ผมขออ่านเป็นชื่อไทยนะครับที่หลายคนเรียกกัน เพราะว่าชื่อเต็มมันเนี่ยผมไม่มั่นใจว่าอ่านผิดหรือเปล่านะครับกูเดทามะเนี่ยนะซึ่งแจกฟรีนะครับเป็นกระเป๋านะคุณผู้ชมที่คุณเนี่ยได้จากการที่เล่นเกมครับ My Hello Kitty นะครับถึงเวลสิบถ้าจะไม่ผิดนะคุณผู้ชม พร้อมทั้งของขายครับ เป็นหัวเมโลดี้เป็นไข่ครับขี้เกียจบนหัวก็เกาะหัวไหล่แล้วก็ไอเทมอีกมากมายครับ หลายคนที่ชื่นชอบนะครับแซนริโอไปซื้อกันได้นะคุณผู้ชมนะไอเทมลิขสิทธิ์แท้นะครับแล้วก็ราคาเนี่ยแพงด้วย <laughs> แพงพอๆกับโซนิกเลยคุณผู้ชมนะ มาที่อีเวนต์ใหม่กันบ้างครับอีเวนต์ใหม่ครับ map แรกครับ map อย่าง Strongman Simulator อันเนี้ยไม่ใช่อีเวนต์ไหนไกลนะครับ เป็นอีเวนต์ของ WimbleWorld นั่นแหละแต่ว่ามาจัดครับแยกนะครับใน map Strongman Simulator ซึ่งในแบบนี้ครับถ้าคุณทำภารกิจสำเร็จนะครับ จะได้นะครับหมวกนะไปครองนะคุณผู้ชม ซึ่งวิธีทำครับคือการดึงนะครับไอเทมที่เป็นของอีเวนต์นะครับให้ครบนะคุณผู้ชมเพื่อได้ตังค์ครับไปแลกซื้อหมวกนะครับ ประเด็นเลยคือมันเก็บนานมาก ประมาณ ยี่สิบ นาทีขึ้นไปคุณผู้ชมคือต้องลากครับถ้วยหรือของต่างนะครับจากเออวิมเบิลดอนเนี่ยทั้งหมดประมาณ สองร้อย รอบหรือว่า สามร้อย รอบเนี่ยครับคุณผู้ชมซึ่งมันเยอะมากนะครับ หลายคนที่สนใจครับเก็บกันได้นะครับ อันนี้ไม่ยากครับแต่นานนะคุณผู้ชม ต่อไปครับมาที่ผมสวยกันบ้างกับ Sunsilk City นะครับ มีการแจกของฟรีนะครับเป็นผมนะคุณผู้ชม ทั้งหมดครับ ห้า แบบ วงเล็บสำหรับผู้หญิงคุณผู้ชม ซึ่งแบบนี้ผมไม่ได้ติดตามนะว่าอีเวนต์ทำยังไงนะครับ แต่ว่าถ้าใครสนใจก็ทำกันได้นะคุณผู้ชม ซึ่งผมครับมาเยอะมากจริงๆ ใครที่ชื่นชอบนะครับ ผมสวยๆ สวยๆเก๋เนี่ยซันซิลมีให้นะคุณผู้ชมนะสำหรับสาวๆนะคุณผู้ชมแล้วก็หนุ่มๆครับที่แต่งปลอมเป็นผู้หญิงนะครับใน Roblox นะ อันนี้พูดตรงๆเลยนะคุณผู้ชม มาที่อีเวนต์สุดท้ายบ้างครับอีเวนต์นี้ครับเป็นของ Nike Land นะครับเจ้าเดิม เพิ่มเติมคือของใหม่คุณผู้ชมเป็นกางเกงขาสั้นครับฟุตบอล แล้วก็แว่นตาครับ Nike นะคุณผู้ชม ซึ่งได้จากการที่คุณเนี่ยไปเล่นมินิเกมใหม่ครับมินิเกมเตะบอลนะครับสามคน เป็นทีมละสามคนทั้งหมดหกคนนะคุณผู้ชม ซึ่งมินิเกมเนี้ยต้องเล่นนะครับไปเรื่อยๆคุณผู้ชม คือไอ้กางเกงอ่ะได้ง่ายอยู่แล้วแต่ว่าแว่นนะครับเล่นนานหน่อยครับเพราะว่าต้องเก็บทั้งหมดเนี่ยประมาณ สิบแปดเลเวลนะคุณผู้ชมซึ่งเล่นนานมาก แต่ก็คุ้มค่านะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับไอเทมฟรีจาก Nike เพราะว่า Nike เนี่ยไม่เคยขายไอเทมนะคุณผู้ชมใน Roblox มีแต่แจกฟรีครับถ้าใครที่สนใจครับเล่นกันได้นะครับกับ map อย่าง Nikeland และนี่คือข่าวทั้งหมดนะครับใน Roblox นะครับของสัปดาห์นี้นะคุณผู้ชมเรียกได้ว่าข่าวครับอีเวนต์เยอะมากแต่ว่าอัปเดตใน Roblox เนี่ยมันน้อยคุณผู้ชม ต้องรอดูครับว่าสัปดาห์หน้านะครับจะมีอีเวนต์เพิ่มเติมไหมนะเพราะว่าจากที่เขาลือมาอีเวนต์นะครับมีทั้งหมดเนี่ยประมาณ ยี่สิบ กว่าอีเวนต์ตอนนี้นะคุณผู้ชม น่าจะเป็นทั้ง Official แล้วก็เป็นแบบแอบๆอย่างเช่นแบบอย่างเอ่อซันซิลเนี่ยอันเนี้ยแอบๆเพราะว่าไม่ได้มีการขึ้นสปอนเซอร์นะครับแล้วก็ map Nikeland เมื่อที่ไม่ได้ขึ้นสปอนเซอร์แล้วหลายอีเวนต์มากครับที่ไม่ได้ขึ้นหน้าต่างอีเวนต์นะครับแต่ว่ามีของแจกฟรีอยู่ก็ห้ามพลาดนะคุณผู้ชมนะไอเทมฟรีครับเก็บได้นะครับของสปอนเซอร์มากมายแต่ว่ามันก็น่าเบื่อนะคุณผู้ชมนะ รอดูครับช่วงสิ้นปีนี้จะมี Bloxy Award หรือว่าชื่อใหม่นะคือ Innovation Award ที่จะมานะครับจะเป็นอย่างไรต้องรอดูนะคุณผู้ชมของฟรีเนี่ยประกาศมาแล้วนะครับในส่วนของ Innovation Award แต่ว่าข้อมูลเพิ่มเติมครับยังไม่มีนะครับตอนนี้นะครับมีเพียงแค่คลิป ล่าสุดที่ผมทำนะเป็นคลิปสั้นไปดูกันได้นะคุณผู้ชมนะส่วนคลิปนี้ครับผมขอนะครับจบคลิปนี้ก่อนนะคุณผู้ชม ใครชื่นชอบคลิปนี้ครับอย่ากดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคุณผู้ชมนะสำหรับคลิปนี้เวนี้ครับสวัสดีครับผม